เจริญพรมายัง ท่านผู้ฟัง ทุกๆท่าน วันนี้พูดถึงเรื่อง วางไม่เป็นเย็นไม่ได้ จะมีประสบการณ์ไหมว่าบางครั้งเรา รู้สึกเป็นทุกข์ใจ กังวลใจ หรือไม่สบายใจด้วยเรื่องบางเรื่อง แต่นึกไม่ออกว่ามันเกิดจากอะไร ในแง่หนึ่งเนี่ยถ้าเราเห็น สาเหตุของความทุกข์ใจของเรา เราก็สามารถจะคลี่คลายความทุกข์ใจนั้นๆได้ แล้ววันนี้เองก็เลยจะนำเสนอ สาเหตุ ของความทุกข์ใจอย่างหนึ่ง คือการยึดติดถือมั่น และก็เชื้อเชิญให้ท่าน ได้ ปล่อยวางความยึดติดตรงนั้นบ้าง อย่างน้อยก็จะได้รับความสบายใจ ในระหว่างที่ฟังอยู่ ก็เชิญชวนให้แต่ละท่านลองนึกถึงความไม่สบายใจที่ตัวเอง รับมือจัดการหรือเผชิญหน้าอยู่ บางท่านอาจจะไม่สบายใจเพราะว่า คุยกับคนในชีวิตไม่รู้เรื่อง บางท่านอาจจะ มีรายได้ น้อยกว่า รายจ่าย บางท่านอาจจะ รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับการ สอนผู้คนในชีวิตตัวเอง โดยเฉพาะยิ่งลูกหลาน ไม่ว่าความทุกข์นั้นจะเกิดจากอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเรื่องทุกข์ใจ มันมี ที่มาที่คล้ายๆกันคือการไม่ปล่อยวาง ลองมองดูนะว่าถ้าหากว่าเรา มองว่าคนในชีวิตของเราเนี่ย ไม่ฟังเราพูด แสดงว่าเราคิดว่าเขาจำเป็นต้องฟังเราต้องเชื่อเราต้องเห็นด้วยกับเราอย่างนั้นใช่ไหม คือเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ คิดเองบ้าง เข้าใจเองบ้าง ตัดสินใจเองและก็ลองผิดลองถูกในแบบของเขา ทำให้เราต้อง ใช้วิธีการ บังคับหรือกำหนดกะเกณฑ์ชีวิตของเขาให้เป็นอย่างที่เราต้องการ หรือพยายามที่จะให้เขาคิด หรือเห็นด้วยกับเรา เพราะเรามองว่าเรารู้มากกว่า รู้ดีกว่า เข้าใจโลกกระจ่างแจ้งกว่าเขา สุดท้ายก็กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ฟังเรา แท้จริงแล้ว ลึกๆเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ฟังเขาจริงๆ ก็ได้ คือเราไม่ได้ฟังว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไง ทำไมเขาถึงคิด และรู้สึกรวมถึงเข้าใจอย่างนั้น เพราะถ้าเราเห็น ได้ว่าตัวเองยึดติด กับแนวคิดตรงนี้อยู่ เราก็พร้อมจะปล่อยวางได้ แต่เราไม่เห็นเนี่ย เราคิดแต่ว่าเราเป็นฝ่ายถูก เราเป็นฝ่ายที่เข้าใจอะไรอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ย เราก็จะไม่ยอมฟังคนในชีวิตของเรา เราก็พยายามเหลือเกินที่เขาให้เขาเห็นด้วยกับเรา ทำตามที่เราบอก ทำอย่างที่เราแนะ นั่นแหละกลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ เพราะเราไม่ได้ปล่อยวาง บางคนก็พยายามที่จะ ทำตัว ให้แสนดี เพราะว่า มองว่าการเป็นคนดีก็ต้องแบบ เห็นด้วยกับผู้คน ทำตามที่ผู้คนบอก หรือพยายาม แก้ปัญหาคนอื่น โดยบางครั้งก็หลงลืมที่จะดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเอง บางคนรับอาสาทำนู่นทำนี่สารพัด เพียงเพราะว่าอยากให้คนอื่นมองว่าตัวเองเป็นคนดี ก็กลายเป็นคนแสนดีที่เหนื่อยยากลำบากใจ ก็กลายเป็นความทุกข์ ก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ในเมื่อรับปากคนนั้นที คนนี้ที และพยายามที่จะทำเหลือเกิน เหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรมตัวนี้แต่หาทางออกไม่ได้ นั่นก็กลายเป็นปัญหา เพราะอะไร เพราะไม่ปล่อยวางความเป็นคนแสนดี ไม่ปล่อยวางมุมมองว่าคนดีๆจะต้องรับปาก ต้องอาสาคน ต้อง ใส่ใจผู้คนทุกๆคน ต้องตอบรับคำร้องขอของคน ที่มาขอความช่วยเหลือ ถ้าไม่ตอบรับจะรู้สึกไม่ดี สิ่งที่ควรต้องทำก็คือปล่อยวางมุมมองนี้ก่อนนะ ถึงจะพ้นจากการเป็นคนแสนดีได้ บางคนก็ อาจจะ เป็นคนที่ใคร หมิ่นไม่ได้ ตำหนิไม่ได้ หงุดหงิดทุกครั้งไป เพราะมองว่าตัวเองเก่ง ดีแน่ฉลาด หรืออะไรทำนองเนี้ย คือในเมื่อว่าฉันเป็นคนดี มีความโดดเด่นแบบนั้นแบบนี้ จะต้องไม่มีใครมาตำหนิ จะต้องไม่มีใครมานินทาว่าร้าย ทุกคนจะได้เห็นว่าฉันเป็นคนดี เท่านั้นจึงจะเหมาะ จึงจะควร การยึดติด มุมมองแบบเนี้ย ว่าฉันเป็นคนดีและสิ่งที่ฉันควรได้รับก็คือการยกย่องสรรเสริญ การเห็นด้วย หรือประสบการณ์ดีๆทั้งหลายควรจะเข้ามาสู่ชีวิตฉัน การคิดแบบนี้แหละ ตีกรอบเราให้เราไม่มีอิสระ ในการใช้ชีวิต คือถ้าไม่ได้ฟังคำ ชื่นชมยกย่องสรรเสริญ เราก็จะรู้สึกแย่ และเมื่อต้องได้ฟังคำนินทาว่าร้ายหรือคำตำหนิ เราก็จะหงุดหงิด เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเราติดกับมุมมองตรงนั้นอยู่ หรือบางครั้งก็ เราอาจจะเป็นทุกข์ใจ เพราะว่าพยายามจะ เป็นฝ่ายถูกในความสัมพันธ์ คือเวลาใครทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ย ก็จะตำหนิ ก็จะตักเตือน ก็จะบอกเขา คือพยายามจะให้อีกฝ่ายเข้าใจ ในแบบที่เราเข้าใจ พยายามเหลือเกินให้เขากลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี เพราะเราแบกความดีไว้กับตัวเอง ว่าเราเท่านั้น ที่เป็นฝ่ายคิดถูกเข้าใจถูก แล้วเราก็กล่าวโทษอีกฝ่ายว่าเป็นเหตุแห่งความทุกข์ใจของเรา การเข้าใจแบบนี้แหละที่ทำให้เราต้องทุกข์ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามามองดูนะสาเหตุหลักๆของการยึดถือ ก็คือการที่เรา เข้าใจว่า เราเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้องแล้ว แท้ที่จริงไม่เลย เรามีความเข้าใจระดับหนึ่งแหละ มากบ้างน้อยบ้าง ตามแต่ประสบการณ์ หรือการเรียนรู้การค้นพบของแต่ละคน แต่ถ้าตราบใดเรายังไม่ใช่สัพพัญญู เหมือนพระพุทธเจ้า ตราบนั้นก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจต่อไป